เปิดประทุนค่ะ รถแล้วเปิดประมีซันรูฟนะคะรถ วันนี้เรามีโซเฟอร์คนพิเศษค่ะ น้องไนท์
โอ้
น้องไนท์ไหทองคำซื้อไนท์คือซื้อไนท์ก็ลูก
บางไหน
บางไนท์ แม่นบ่
แม่นครับ
บางในก็บางที่เนี่ย
เป็นบัง
ก็หวัง
เออแมนแมนแมนเพื่อนเอ็นบังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาเรามาเที่ยวค่ะเพราะว่าเราได้ตั๋วเครื่องบินประมาณทุ่มครึ่ง
ทุ่มเปิด
เราไม่รู้จะไปอยู่ไหนเขาไล่ออกจากโรงแรมแล้ว
เราก็เลยมากัน
เราก็มากันที่ หาดสมิลาค่ะ แหลมสมิลา คือป่ะได้ป่ะ สำเนียงใต้มาไหม
มาอยู่
มาเยอะเอาเจ้าคือเอาแล้วเนี่ย
แต่ว่าจังหวัดใดอ้ายบอก
อ๋อพระอันสำเนียงไต่ใกล้เคียงกับภาษาอีสานนี่
บ่ไก่เคี้ยวเลยให้ให้พี่บางในเรา
ตรงนี้หาดสวยนะ
ให้ฟัง สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้เรามาเที่ยวกันค่ะ
นี่นางเงือกบนรถเรา
รถเราเปิดเปิดซันรูฟได้นะคะเลิศบอเลิศบอเมื่อกี้นี้น้องแน่นขึ้นไปถ่ายรูปบนซันรูฟ ขึ้นใหม่ค่ะเราต้องโบก
ขึ้นใหม่ด้วยเหรอคะ
นั่นไง
เออโบกมือทีนี้
<laughs>
แล้วก็ตะโกน
ใช่ไหมที่ที่ที่เรา เราจะเห็นก่อนหนูก่อนแมวด้วย
แอลเบี้ยวเลยแอลเบี้ยว
ไม่ใช่แอเรียลเหรอคะ อ่ามีวันนี้มีแนนคนเดียวที่คอนเซปต์ตรงกับมาเที่ยวทะเลยูกิเหมือนไปเที่ยวภูเขาเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนเที่ยวผับ อันนี้ว่ามันขึ้นห้าน เอาชุดนักร้องมาใส่
ก็เพราะเอากระเป๋าเสือ
<laughs> เหมือนขึ้นเวทีตลอดเวลาค่ะ
กางเกงในเอามาตัวเดียวเอง
อันนี้เหมือนไปเที่ยวเมืองนอกเนาะ
ใส่กางเกงในมา
อ๋อ
กางเกงในซ้ำตัวประมาณ
ปีนทางเหรอบ่ ปีนทางบ่
หยอก
ของ
แปลว่า
จริง <laughs> เอาแป้งห้วยนะเด้อว่ารีตัวลูกไส้ไปเลยซื้อได้ ในปีนทางส่งไหน ไหน มันใส่ได้เหรอเขาในหาดนี้เขาไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำ อ่ะแล้วลูกสาวมูเจ้าอยากได้ชุดว่ายน้ำไทยไม่ได้อยากไหวได้ไปใส่ไปซื้อชุดว่ายน้ำมาใส่ถ่ายรูปแล้วก็เอาแบบก็เก็บไว้เห็นไหม ชุดไม่ตรงคอนเซปต์ค่ะเหมือนไปเที่ยวภูเขาวันนี้ยูกิ
เส้นตรงกลางที่ห้อง
ได้อยู่ก็ก็ซื้ออะไรก็ได้เราจะถ่ายธีมสงกรานต์ด้วยนะ ผู้ใดสิไล่สุดให้แม่บาทนี่ ฉัน
นั่งก่อนไหมคะนั่งก่อนนะคะนั่งชาเล่ข้างล่าง
ค่ะ อันนี้เป็นผ้ามัดย้อม
นั่นละ
เอาจังซี่ตีกี่มันบ้านั่น
วันนี้ที่ไทยใส่ไทยมื่อนี่ไหม
ได้อยู่เอาใส่เอาแค่ใส่ถ่ายได้แหละ
ด้านในก็มีนะคะดูก่อนได้ค่ะ
ดูก่อนกันได้เด็กเกียย่างก่อน น้อง เดินก่อนค่ะเดินก่อน เดินดูก่อนเดินดูก่อน เห็นก็อยากได้รถลูกสาวข่อยมากมากันผ่าแนวอันออกชายทะเลอย่างเสีย แล้วก็แนวตักซุ้งตักไส้ซื้อไปเต็มห้องอยู่ ยายอุ้มตื่นเต้นกว่าลูกอีกมวนน้ำเด็กหน่อยค่ะมวนข่อยมวนตะมือว่านเนี่ย ของเด็ก
เอาแต่แล้วแหละ
ฮะ
ไม่บังเกือบแตกกัน
เราเราต้องมีรองเท้าแตะแล้วใช่ไหม แมน เราต้องหารองเท้าแตะ อันนี้ได้อยู่แต่เธอไปถ่ายกันแดดไม่ได้นะ
ทำไม
จะดำ ต้องทากันแดดก่อนอันแม้อันซุ่มสุด พูดอ่ะอันมัดย้อมทั้งในอ่ะเห็นปะพูดข้างในนู่นแต่ว่าหนูไม่ได้เอาเสื้อเกาะอกมา
มันก็สวยอะแม่
ไหน
นั่นแม่สายเดียวอะ
เออสายเดียวสีดำแต่ว่านางไม่ได้เอาเสื้อในเกาะอกมา
มันใส่ได้อยู่
เหรอ เออได้อยู่ใส่ เออนี่ได้อยู่
สวย
เออใส่เลยค่ะ
เอาอันนี้ค่ะ
พี่แนนเอาไหม
ไม่ค่ะแม่ที่เกียจเปลี่ยน
เนาะ
ไม่คิดปากเปลี่ยน
หาซื้อเกือบแตะ
ดีแม่
ใช่
ไม่ยังค่าเลย
ส้มหนัง ชัด
คอลเลกชันสงกรานต์
คอลเลคชันสงกรานต์เนี่ยนี่นี่เอาสีสดใสแบบนี้แต่ว่ามันมีมันมีหลายตัวไหมคะมีตัวใหญ่ไหม
จะซื้อให้ทีมงานกี่ตัว
มีไม่กี่ตัวแล้วค่ะ
มันเหลือน้อยอ่ะลูกมันไม่ได้มันไม่ได้คอลเลคชันเดียว มาแล้วค่ะลูกสาวมูเจ้าจัดพอบอีกแล้ว เขาไปอยากพามันมาทะเลยังสิแหละ มันต้องผูกข้างหลัง
ถ้าเข้ากันไม่เนี้ยค่ะก็คือ
ได้
ลองก่อนได้ใส่ชุดใส่ชุดดูก่อนก็ได้ก็เดี๋ยว
ดู
ได้สีมันเป็นสี
ลองได้
ใส่ใส่ใส่มีที่เปลี่ยน
ใส่ข้างในได้เลยค่ะ
ฉันไล่สดเด้อมันมีคนพาไปเปลี่ยน
ไอ้ซ่า
เนี่ยไอ้สัตว์พี่เนียนน่ะพาไปเปลี่ยนอ่ะพา พาไปเปลี่ยนนะมันบ่เคยเห็นให้สตาร์ผู้หญิงเบิ่งแต่ผู้ชายเบิ่ง เปลี่ยนรองเท้าดีกว่าซื้อไหมเอาปะ
เอาครับ
ซื้อเลย ไม่อยากได้ แล้วให้คนขึ้นเครื่องไหนชัด ชัดให้เอาขึ้นเครื่องแบบใดวะ
เราจะใส่กระเป๋ากันแล้ว ฝากพี่บังไหมไปกรุงเทพก็ได้
เออ แล้วให้เขาไปแบบลำบากให้เขาถือขึ้นขึ้นเครื่องให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แกจะขับรถไปไหม
เอาเหรอ
ได้ครับ เพราะชัดต้องใส่แบบนี้
เออนั่นแหละอะไรนะ
เนี่ยชัดต้องใส่แบบนี้
เนี่ย
ไม่หนูรู้ว่าเราต้องขึ้นเครื่อง
เออเราต้องขึ้นเครื่องนั่นแหละ
พี่แม่เอารถไปกรุงเทพใช่ไหม
เขาจะฝากเขาจะซื้อรองเท้าเสร็จแล้วเขาจะฝากรองเท้า อย่าไปฝากเลยให้พี่เขาใส่ต่อเลย เขาจะซื้อแบบเนี้ย
ซื้อรองเท้าเลย
เขาจะไปใส่เดินหาด คือมันต้องจัดพ็อปไงพวกนี้มันอยู่เฉยๆไม่ได้ ฝากแล้วได้อยู่ได้หรอยก
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอ แม่ก็ว่าอยู่มันจะลำบากว่ะ เอาไปไว้รถเนี่ย
เอาเอาใส่ถุงไว้เดี๋ยวถือเอามั่ง
เอาสายคือดีเนี่ยแปลงแน่น สายมันมันมันลึกไป มันลึกไปค่ะมันลึกไป
ถ้าใส่ส้นสูงก็พอดี
หัวใจจะวายไม่ค่ะอันตรงนมอ่ะ
มันดึงได้อีก
เคยนั่นแหละมันลึกไป
ซื้อไปใส่เกียร์ถ่ายรูป
แมน
ถ้าส่งไปพอดี
เอาแม่ใส่แม่
ไปทาใส่
เอาใครจะเอา มันต้องใส่กับหมวกขอขอถุงใส่เสื้อผ้าหน่อยค่ะ หุ่น เอาแบบนั้นล่ะผมไม่ ใครบอกไม่ได้
สามีแล้ว เอาพี่พี่
เอาแบบนั้นล่ะผมไม่ ใครบอกไม่ได้
สามีแล้ว เอาพี่พี่มาว่าไงนี่
ผมไม่ได้มีคือจะ คือจะไอ้นุ่มล็อกเกอร์
ไอ้หนุ่มพี่หอมเบอร์
ขอขอถุงใหญ่กว่านี้ได้ไหมครับเสื้อมันใส่ไม่หมด
อ๋อได้จ้ะ ใส่สองถุงก็ได้
ค่ะ เอาถุงใหญ่ให้เนี่ย หมวกอ๋อยคือที่เลือกใบน้อยเนี่ยมันได้เหรอมันเข้ากันเหรอ
เบิ้งสติเลือกให้
เออไปพี่หยกเลือกให้ นั่นแหละมาหอดกับจัดพอบค่ะ จัดเลยเต้าอยู่ใส่ชุดแบบไหนก็สวย เขาเป็นคนข้างไข่อันทะเลไหม
ไปขี่มา
ไม่มันเข้ากับผมลางไง
งงมาก งงจริง
ไม่ไม่นี่ต้องต้องเอาฟิว
ไปขี่มา
เออเนี่ยฟิวนี่ได้ จ่ายตังค่ะ
คนก็อยู่สวยอยู่เลย
เท่าไหร่คะชุดนี้ หมวกด้วยค่ะ
สี่ร้อย
เอาล่ะงามแล้ว มันจะเห็นเสื้อในนั้นน่ะ
ก็นั่นแหละก็ต้องเห็น
พอแล้วอย่าดึงขึ้นสูง มูรีหอยไว้แต่ สวยน่ารักยูกิ อู้ไม่ได้ทากันแดดมานะหนูอย่าไปสัมบานแดดมากนะคะ อยากได้หมวก สักใบสิ จะได้จ่ายทีเดียวเลือกเลย
หนูก็มีความรู้สึกว่าอยากได้หมวก
ยกของแมวสีนี้ได้ปะยก สีขาวเนี่ย เนาะ มังไม่เอาเหรอลูก
อุ้ยเอาแว่นนะ
เอาฉันคือฉันคือบ่คือคือมูแบบเนี้ย
แม่ก็ต้องทั่วจีนนี่แหละ
สีไหนอ่ะ เอานี้ดีกว่าถ้าอย่างนั้น
แว่นแบบใดมันสีไม่เหมือนกันจริงๆหรอ
ได้ไหมอันเนี้ยอันนี้ได้สีชมพู ใช่
ทำไมขอกับสุกฮะ
เท่าไหร่คะหมวก
สีดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กๆเลือกก่อน
ได้ค่ะเอาที่คุยกันเลย
ให้เด็กๆเลือกหมวกก่อน กีมันต้องมีแว่นอีกคุณน่ะ มูลูกสาวมูเจ้าเบิ่งดู
ไม่ไม่มันเหมือนกันไหม
เออเอาไปเปลี่ยนแน่นมโคกน่ะใส่ด้านแว่นอันเก่า โอ้ยเจ้าเต้าชัด ลูกชายผู้ใดมารอเถอะ
ได้ไหม
เล่าสิว่า กูบลาบเพราะว่าอันมึงมึนไรบาง <laughs> เอาไม่ใช่เนี่ย
งาม
ฮะ
ใช่ค่ะเบื้องแน่
มาดามมาก
เออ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 เป็นอย่างนี้สิ
ข้าวโพด
เฮ้ยจะลองสุดเหรอไม่ได้เห็นใช่ไหม
โอ้
เออ
แซงลุงนะ นี่นี่แม่เบิ้ง ป้าจนบังกระจกมือ
เอ็นดูเด็กหน่อย
เออเออ
ได้อยู่แต่เวลาถ่ายห้ามก้ม มันจะเห็นร่องนม เออนั่นแหละประมาณนี้ได้
แม่ว่า ไม่อะไร
จงใจมันวะ
เรื่องขึ้นไปขายกัน ผลไม้
ที่คนไปขาย โอ้ยจะได้จะได้
อะไรถ้าเกือบแต่
อาจจะเต้าเหมือนอยู่ชายแดนแหละ <laughs> ถือปืนได้เลยนั่นแหละ
นี่ยังไม่เข็มขัด
เข็มขัดจังไหนเขาไม่ใส่เข็มขัดชุดจังสิ
มันจะเป็นแบบโล่งๆ
ใช่เขาเป็นชุดแบบ
ปล่อยไปเลยค่ะ
ชุดแบบแม่สื่อใส่เห็นไหม
เป็นวากวายเออสมัย
แม่ของหนูอ๋อนี่
เออเออ ถือให้แน่สิจ่ายเงิน
เที่ยวกันเสร็จแล้วนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ น้องไนท์ก็มาส่งด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ได้ตุ้มได้ลูกชายอีกคนนึงเพิ่มมาแล้วนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับขอบคุณเดี๋ยวแม่จะมันเป็นถุงพลาสติกเลยนะลูก
ได้ครับ
พี่แม่ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากมากค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปเจอกันนะบ๊ายบาย
ค่ะเจอกันค่ะ
เขามีถังขยะไม่ได้
โอเค
ญี่ปุ่นยุนปี้ญี่ปุ่นยุนปี้
บุยบุย
เจอกันนะพี่สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
พ่อกัน
พ่อกัน
เป็นแม่ตีที่ดีมากเลยนะคะ น้องยูกิก็ได้พี่ชายเพิ่มมาอีกคนแล้วนะคะ ส่วนแม่ตุ้มก็ได้ลูกชายเพิ่มมานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ บางไนท์ไหทองคำนะคะ ฝากไปติดตามผลงานน้องได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกานะคะ แล้วก็คลิปจากบางไนท์ไหทองคำนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ